สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับพบกันอีกแล้วใน video นั่นเองนะคะก็ช่วงนี้ก็ว่าง นิดนึงนะก็เลยมาทำ video ให้ดูกันนะคะ video วันนี้ไม่ได้มาแต่งหน้าเพราะว่าหน้าเต็มมาแล้วแต่ว่าจะมาพูดถึงวิธีการม้วนผมนะคะตอนอยู่ไทยเนี่ยออนจะม้วนผมแทบทุกวันเลยเวลาใครจะออนก็คือจะเป็นผมที่ม้วนม้วนตลอดเพราะด้วยความที่หน้าเนี่ยกลมนะคะพอเวลาปล่อยผมตรงเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบหน้าเรามันดูโดดออกมามากแต่พอเวลาผมเรามันมี volume มากขึ้นมันมีความพลิ้วไหวมากขึ้นนะคะมันก็ทำให้เหมือนกับว่า หน้าเรามันดูเล็กลงนิดนึงอ่าดังนั้นนะคะก็มีคนถามเยอะเกี่ยวกับการม้วนผมอะไรยังไงนะคะตอนอยู่ที่ไทยออนจะใช้ขนาดอันอาร์ม lesasha นะคะอันที่เป็นขนาด ยี่สิบห้า หัวหัวเขาเรียกอะไรหัวแกนขนาด ยี่สิบห้า มิลนะคะแต่ว่าเอามาใช้ที่นี่แล้วค่าไฟมันไม่ตรงกันก็คือใช้ไม่ได้ดังนั้นก็จะใช้อันอื่นแทนนะคะที่นี่ออนใช้อันนี้ค่ะเป็น vidal sassoon นะคะแต่ว่าส่วนตัวคือชอบ lesasha มากกว่าเพราะว่ากำลังไฟอะไรเงี้ยมันดีกว่าแล้วมันก็มีโทมารินที่ปกป้องปกป้องผมเราด้วยนะคะนี่ก็เป็นผมที่ม้วนเป็นแบบลอนคล้ายๆให้ดูกันนะคะยังไงเดี๋ยวก็ไปดู video พร้อมกับทำผมน่ารักน่ารักอย่างนี้ได้เลยค่ะไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะแบ่งผมเป็นสองข้างอย่างนี้นะคะนี่ก็คือผมตรงปกติเลยนะคะซึ่งออนมีการบำรุงก่อนนะคะรวมถึงฉีดพวก Heat Protector ต่างๆนะคะเพื่อป้องกันผมนะคะที่ถูกทำลายนะคะ หยิบผมนะคะขึ้นมาถ้าคนผมหนามากๆนะคะอาจจะต้องใช้ช่อที่เล็กลงแต่ว่าผมออนเส้นบางดังนั้นใช้ช่อประมาณนี้ก็ได้แล้วเข้าไปนะคะหนีบอย่างนี้แล้วก็หมุนหมุนออกนะคะออนจะม้วนออกเพื่อให้ผมเนี่ยมันม้วนลอนออกด้วยความที่ออนหน้ากลมพอบางทีออนม้วนอะไรที่แบบเข้ามาหาหน้าตัวเองอ่ะมันจะทำให้หน้าดูแบบกลมแบบเป็นน้องเห็ดอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะม้วนออกออนก็จะเริ่มจากปลายสุดนะคะม้วนอ่ะม้วนตึง ตึงตึง ตึง ตึง ม้วนมาถึงปลายนะคะก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกช่อ เสร็จแล้วนะคะออนก็จะหยิบผมนะคะอีกช่อหนึ่งก่อนที่ออนจะคลายผมเก่าเพื่อให้ผมที่ม้วนแล้วกับผมที่ยังไม่ม้วนเนี่ยไม่ไปปนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะค่อยๆคลายออกมาจึง อ่ะผมก็จะเป็นลอนแล้วนะคะถ้าใครอยากให้เป็นลอนที่ดู เขาเรียกอะไรนะลอนเด้งๆนะคะก็แนะนำว่าให้ใช้ช่อผมที่บางลงแล้วก็อาจจะทิ้งไว้นานขึ้นนิดนึงแต่การทิ้งไว้นานขึ้นนะคะก็จะทำให้ผมเสียเหมือนกัน แล้วออนนชอบในส่วนอันที่มันเป็นตัวแกนม้วนอย่างเดียวมากกว่ามากกว่าที่เป็นเหมือนไอ้อันที่มันหนีบแล้วก็ต้องมาม้วนผมเพราะอันนั้นมันบิดมือไม่ค่อยเก่งแล้วก็แบบงงๆด้วยก็จะถนัดอันที่เป็นม้วนอย่างเดียวมากกว่าตอนนั้นนะคะที่ไป ลองม้วนผมเล่นกับเคาน์เตอร์lesasha ที่ห้างอย่างเงี้ยเขาก็บอกจริงๆการที่เรายกผมเป็นตั้งแบบนี้เฉียงแบบนี้หรือว่าตั้งอย่างนี้นะคะมันมันทำให้เอฟเฟกต์ ความเด้งของผมการสปริงตัวของผมเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยแต่ว่าอองก็ยังไม่เคยมานั่งสังเกตว่าถ้าเราตั้งอย่างนี้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันต่างกันยังไงบ้างยังไงถ้าใครอยากรู้ก็ลองดูกันได้ด้านนี้สุดท้ายแล้วของด้านนี้ มาถึงช่อสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะม้วนเลย ม้วนออกเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวม้วนให้ดูชัดๆ นะคะ ม้วนออกนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลายออก ผมก็จะเป็นลอนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ออนก็จะทิ้งให้ลอนมันเย็นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะค่อยๆสางด้านนี้เย็นแล้วนะคะ ก็ใช้มือสางอย่างนี้ ใช้มือสางอย่างนี้เลย ผมข้างหน้านะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือจะเหน็บกิ๊บก็ได้ จะปล่อยลงมาก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นเปียอะไรก็ได้ แต่ว่าวันนี้จะมาทำเป็นเปียให้ดูค่ะ นะคะ หยิบผมมา แบ่งผมเป็นเปีย แบ่งผมเป็นเปียนะคะ แล้วก็ถักเปียเลย ถักนะคะ แล้วก็ค่อยๆโยกไปด้านข้างนะคะ เหตุผลที่ถักเปียเพราะรู้สึกว่าบางทีหน้าร้อนเนี่ยเราผมมาปรกหน้าอะไรเงี้ย คือทั้งเหงื่อทั้งฝุ่นทั้งแดดอะไรเงี้ย มันทำให้กลายเป็นว่ามีแต่เชื้อโรคสิ่งสกปรกเต็มหน้าไปหมดนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดสิวด้วยเนาะ ดังนั้นก็แบบมาเลี่ยงสิวกันดีกว่านะคะ แถมถักเปียก็ดูเข้ากับหน้าร้อนด้วย เสร็จแล้วนะคะ ใช้กิ๊บดำเลย สอดเข้าไปในผมนะคะ อยากเก็บกิ๊บดำก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปนะคะ ปิด ดึงดันให้ป่องๆนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นผมม้วนนะคะ วิธีการม้วนผมที่หลายๆคนถามกัน ถ้าอยากได้เพียงที่บอกคือถ้าอยากได้ให้ลอนดูเด้งกว่านี้นะคะ ก็ใช้ปลายปลอยผมที่น้อยลงนะคะ แล้วก็อาจจะทิ้งไว้นานขึ้น แต่ผมก็จะมีโอกาสเสียมากขึ้น แต่ถ้าอยากได้ลอนอ่อนๆนะคะ ก็ใช้ลอนที่หนาขึ้นนะคะ คือปลอยผมเนี่ยใช้ให้มันหนาขึ้นนั่นเองนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็จบกันไปเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ